สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาเจอกับเพลงอีกแล้วนะคะ วันนี้เพลงก็มีไอเทมถูกและดี มารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน เป็นครีมซองเซเว่นนะคะ คือเพลงเห็นผ่านตามาสักพักหนึ่งแล้ว จนเขาปรับขนาดไซส์ใหม่นะคะ จาก 40 กรัมเป็น 50 กรัม คือแบบซองใหญ่จุใจมาก เพลงรู้สึกว่ามันดูคุ้มดีเว้ยทุกคนเลยแบบหยิบมาลอง นั่นก็คือเจ้าเจลใบบัวบก The Ingredients ตัวนี้นั่นเอง อยากให้ทุกคนเห็นว่าไซส์เขาแบบจุใจมาก คือใหญ่แค่ไหนก็คือเท่าฝ่ามือนะคะ นี่ คือแบบใหญ่มากจริงๆ คือตอนแรกอะคือเห็นผ่านตาบ่อยมากเว้ยทุกคน ตั้งแต่ขนาดที่เขายังขนาดเท่าเดิมอะขนาด 40 กรัมนะคะ จนถึงตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็น 50 กรัมแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเพียงเลยแบบหยิบมาลองดีกว่า วันนี้พิงก็เลยมารีวิวให้ดูกันนะคะ หลังจากที่ลองไป1อาทิตย์กว่าเนี่ยรู้สึกว่ามันดีเกินคาดมาก นี่เดี๋ยวพิงจะให้ดูเนื้อเขานะคะ มาดูกันเลย เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้เลย มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เฮ้ยทุกคนคือแบบเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าซึมไวด้วย มันจะไม่ทำให้หน้ามันแล้วก็ไม่ทำให้เหนียวนะ อันนี้คือทามาคือไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเลยนะ รู้สึกว่าแตกตัวแล้วแบบซึมเข้าไปในผิว ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีสารอันตรายนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอมนะคะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลย เพราะมีเจ้าตัวไฮยาเนี่ยที่จะช่วยเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวนุ่มเด้งด้วย หลังจากทานะคะ รู้สึกได้เลยว่าผิวแบบชุ่มชื้นขึ้นนะคะ นี่แบบเนี่ยเห็นไหมมันดูเป็นเงาเงาชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ ทาแล้วอารมณ์แบบผ่อนคลายรู้สึกว่าได้แบบพักผิวอะไรเงี้ย ส่วนประกอบหลักของเขานะคะ คือนี่ใส่มาให้เห็นเด่นชัดมากนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ก็คือใบบัวบกนะคะว่านหางจระเข้นะไฮยาแล้วก็ BHA ด้วย ก็คือเจ้าตัวเนี้ยส่วนผสมดีงามมากเวอร์ คือเหมาะกับคนเป็นสิวมากๆนะคะ ผิวแพ้ง่ายคือสามารถใช้ได้เลย แล้วยิ่งเพลงเห็นว่าแบบมันเป็นเจลใบบัวบกอะทุกคน แล้วมันน่าลองใช้มากๆ เนื่องจากเราเป็นคนที่แบบหน้าชอบเป็นสิวนู่นนี่นั่นแพ้ง่ายนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา ก็คือเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มาก ส่วนผสมของเจ้าตัวนี้ทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่ก็จะดูแลปัญหาในเรื่องสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวผด สิวอะไรต่างๆนานานะคะ เจ้าตัวนี้คือปราบได้ อย่างเพลงอ่ะ คือเพลงชอบไปแช่ตู้เย็นมาก แล้วก็แบบทาก่อนนอนอะไรเงี้ย รู้สึกว่าตื่นมาคือมันไล่ผดอ่ะ รู้ว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัววะ <laughs> คือมันดีงามทุกคนมันปังอยากให้ไปลองกัน เอาล่ะทุกคนมาพูดถึงผลลัพธ์หลังจากที่ลองใช้จริงมาดีกว่า คือหลังจากที่เพลงเนี่ยลองใช้มาได้ประมาณ1อาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าเนี่ยโอเคขึ้น ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มน้ำขึ้นแล้วคือช่วงที่ผ่านมาเป็นหน้าหนาวเว้ยทุกคน ปรากฏว่าหน้าไม่ลอกนะคะ รู้สึกว่าผิวเนี่ยจะเด้งๆแล้วก็อิ่มน้ำอิ่มฟูมากขึ้น แล้วอีกอย่างคือที่พิงสังเกตเลยคือรอยสิวนะคะ คือรอยสิวเนี่ยจะช่วยให้แบบรู้สึกเหมือนว่าช่วยให้รอยสิวจางลงไปด้วยนะคะ อันนี้คือแบบเท่าที่สังเกตเอง คือช่วงที่ใช้เนี่ยจะไม่เกิดสิวใหม่เลยนะคะ คือนางเนี่ยจะช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าเราด้วย ผิวหน้าก็จะอารมณ์แบบผิวสุขภาพดี ตอนนี้นะคะเจ้าเจลใบบัวบกตัวนี้คือกลายเป็นไอเทมถูกและดีและเป็นลูกรักของเพลงมากๆ คือเป็น the best เลย หาซื้อง่ายมากๆทุกคนคือมีขายที่7-Eleven นะคะ ซองหนึ่งก็ 50 กรัมนะคะ ราคา 49 บาท คือทุกคนคะเขาเพิ่มปริมาณเพิ่มไซส์ให้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เพิ่มราคานะ ราคาเท่าเดิมถูกและดีมีอยู่จริงนะคะ ทุกคนไปลองกันเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ